วันนี้นะครับเป็นช่วงต่อเป็นช่วงต่อของการปั้นตัวเองให้ดังเวอร์ชั่น2ครับ รอบที่แล้วนะไลฟ์ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปแล้วในเรื่องของครับการที่เราจะปั้นตัวเองให้ดังเนี่ยเราจะต้องใช้ทักษะอะไรนะครับในการดึงศักยภาพที่เรามีเนี่ยออกมาให้เต็มที่ออกมาแสดงนะครับบนหน้าจอนะครับแสดงบนไลฟ์ให้มีพลังนะครับให้พลังงานเหลือเฟือนี่ครับรอบที่แล้วเราได้พูดไปแล้ว ในวันนี้ครับเราจะมาต่อกันเวอร์ชันที่2ครับเวอร์ชันที่2ทุกคนครับคุณรู้ไหมว่าเสน่ห์ที่เรามีอยู่ในตัวนะครับก็คืออะไรรู้ไหมครับดวงตาครับ เสน่ห์ที่ดูแล้วนะครับมีเสน่ห์ที่สุดก็คือดวงตาครับไม่เชื่อนะลองไปส่องกระจก แล้วดูดวงตาของตัวเรา ดวงตาเป็นประตูของหัวใจครับ ฉะนั้นนะครับ แววตาเนี่ยคนสามารถรู้ได้ว่าเรากำลังสุขทุกข์นะครับ เศร้า เครียดแววตาบอกได้หมดเลยนะทุกคนเวลามีคนจ้องตาเรานะครับเวลามีคนจ้องตาเราเนี่ย คุณมีความทุกข์อยู่เขารับรู้ได้นะเขารับรู้ได้ ดวงตาของเราครับดวงตาของเราเนี่ยเป็นประตูถึงหัวใจครับคุณอยากรู้ว่าแฟนของคุณเนี่ยรักคุณแค่ไหนให้คุณจ้องเข้าไปที่ดวงตาของเขาครับ แต่ต้องไปที่ดวงตา ด้วยความรู้สึกจริงใจด้วยนะครับ